อ่ากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะวันนี้ผมม่อนดีวีนะครับนี้ก็จะมาทำการรีวิวไอเทมชิ้นหนึ่งฮะซึ่งเป็นระเบิด แก๊สน้ำตานั่นเองนะฮะอยู่ในหมวดหมู่ระเบิดควันนั่นเองนะฮะนี่ชื่อของมันนะฮะหรือชื่อภาษาอังกฤษมันก็คือ ซี เอส Gas นะถ้าจำไม่ผิดนะฮะนี่ซึ่งสเปคมันตามนี้เลยนะฮะ power อยู่ที่ศูนย์นะฮะ fire rate ไม่มีฮะ accuracy ไม่มีแต่ M speed อยู่ที่ เก้าสิบแปด นะฮะ มีหนึ่งชิ้นนะฮะนี่ดูนะฮะนี่ฮะ โลโก้ของมันก็เขียนว่า ซี เอส Gas นะฮะ โอ้โห เป็นระเบิดแก๊สน้ำตานั่นเองนะฮะ นี่ ใช้สำหรับควบคุมสถานการณ์เป้าหมายในระยะ จะรู้สึกร้อนอย่างรุนแรงและมีน้ำตาไหลนะฮะ การหายใจติดขัดและไม่สามารถมองเห็นได้ส่งผลกระทบ อะไรส่งผลกระทบทางศักยภาพในด้านต่างๆ ลดลงทันทีนะ ก็คือระเบิดนี้ไม่ทำ ไม่ทำ power กับศัตรูหรือเรานะฮะ แต่ถ้าเราไปโดนมันจะเหมือนยังไงอะรู้สึกตาจะลายอะไรประมาณนี้นะฮะ นี่น้ำตาจะไหลอะไรประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปทดสอบในเกมกันนะฮะ นี่ลักษณะจะเป็นระเบิดสีแดงนะฮะเเห็นไหมฮะ สีแดงแล้วมีแถบสีเทานะฮะ อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงนะฮะ นี่นะฮะ ไปกันเลย เอาไปลุยกันเลยฮะ อ่า นี่นะฮะ ลักษณะระเบิดจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เนี่ยสีแดงนะ เหมือนระเบิดควันทั่วไปนะฮะ เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ นี่นะฮะ นี่ฮะเจ้า ซี เอส กะเอ้ย ซี เอส Gas หรือระเบิดแก๊สน้ำตานั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะทำปฏิกิริยาอะไรกันบ้างนะฮะ นี่ เดี๋ยวยิงก่อนนะ นี่ เดี๋ยวมาทดสอบกันดูเลยนะฮะ ดูฮะ ปาไปแล้วนะฮะตอนนี้ ดูฮะ มันขึ้นมาไง ลักษณะเหมือนระเบิดควัน เฮ้ย มันมีอะไรสีแดงขึ้นด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราลองไปอยู่ข้างในดูฮะนี่นะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ย เห็นไหมฮะ ดูเหมือนมันจะมีอะไรลายๆครับ เหมือนเราโดนแก๊สหรือโดนพิษของระเบิดแก๊สน้ำตาไปนะฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูฮะ มันมีเอฟเฟกต์ลอยๆขึ้นไปด้วยนะสีแดงๆเนี่ย เฮ้ย โอ้โห โคตรเท่เลยนะฮะ เนี่ยเนี่ยเอ้ย เดี๋ยวมาลองกันใหม่นะฮะ เดี๋ยวขอตายสักครู่นะฮะ โอ้โหเอ้ย โคตรเท่เลยนะฮะ ระเบิดนี้ ระเบิดแก๊สน้ำตานะฮะ ซึ่งไม่ทำ damage กับเราและฝ่ายตรงข้ามนะฮะสำหรับระเบิดชนิดนี้ หรือเป็นระเบิดควันนะ อุ้ย เมาส์หลอนฮะ เมื่อกี้ สักครู่ฮะ นี่ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดูนะฮะ ปาไปแล้ว ตอนมันระเบิดออกมาดูเหมือนจะเป็นระเบิดควันธรรมดาฮะ แต่มันจะมีอะไรสีแดงด้วยฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะ ดูเหมือนตาภาพมันจะลายนะ ถ้าเราเข้าไปอยู่ในเอฟเฟกต์หรือโดนเอฟเฟกต์ของมันนะฮะ ดูฮะ เนี่ยเราเดินไปก็ลายนะฮะเนี่ย โอ้โห โคตรเท่นะฮะ เอ้ย แต่มันดูเหมือนมันจะแป๊บเดียวเองนะ ระยะเวลาการทำงานของมันอะ เดี๋ยวตายใหม่นะฮะ เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์แดงๆลอยขึ้นไปด้วยนะฮะ อือหือ นี่ฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันใหม่นะฮะ นี่นี่นี่ ดูฮะ นี่นี่ดูดูดู อ๋อเราแล้วดูนะเข้าไปอยู่ข้างใน ออกมาฮะเห็นไหมฮะ ดูเหมือนภาพมันจะดูบิดเบือนบิดเบียนบิดเบือนอะไรประมาณนี้นะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูนะดูเราโดนแก๊สน้ำตาน้ำตาไหลเลย โอ้โห เฮ้ยมันเท่ดีนะฮะ น่าจะลงจำหน่ายไทยในเร็วๆนี้นะฮะข้อมูลมาแล้วนะสำหรับเจ้า ซี เอส Card นะฮะ ระเบิดแก๊สน้ำตาของเรานั่นเองอ่า โหโคตรเท่นะฮะ น่าจะขายในราคา point หรือ cash ก็อันนี้ก็ยังไม่ทราบนะฮะเดี๋ยวลองปาใส่บอทดูสิ จะเป็นยังไง มึนหรือเปล่า ดูฮะเนี่ยเนี่ยโอ้โหภาพมันบิดเบือนไปหมดเลยฮะมันมีเอฟเฟกต์อะไรแรงๆลอยขึ้นไปด้วยนะฮะเหมือนจะเป็นลักษณะของไฟหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยแต่การทำงานมันแป๊บเดียวเองนะฮะสำหรับเจ้า ซี เอส Card เนี่ย หรือระเบิดแก๊สน้ำตานั่นเอง อืออ่ะฮะมาดูกันอีกรอบนะฮะเผื่อหลายๆคนอาจติดใจนะฮะ นี่ ไหนวะเออนี่ฮะมาดูกันเลยลองใกล้ๆสิปึ๊บนี่ฮะสีแดงๆดูมันระเบิด นะเห็นไหมฮะเดี๋ยวดูดูดูฮะข้างนอกโอ้โหตาลายไปหมดแล้วตอนนี้ โอ้โห ภาพมันดูขยับนะฮะบิดเบือนเบี้ยวไปหมดแล้วฮะเนี่ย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 โอ้โหเอฟเฟกต์ไม่ธรรมดาฮะแต่การทำงานมันแป๊บเดียวเองนะฮะ ห้าวิถึงหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะเนี่ยน่าจะถึงอยู่นะฮะเนี่ย หมดแล้วสลายไปเร็วมากเลยนะฮะอ่าเป็นไงบ้างครับกับการรีวิวเจ้า ซี เอส Card นะฮะหรือระเบิดแก๊สน้ำตานั่นเอง ไอเทมชิ้นใหม่นะฮะหากชอบใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย